รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกมาอีกแล้วนะจ๊ะกับรายการมืออาชีพทางทบห้า เอช ดี วัน กฎหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมเปิดว้าพาทุกท่านเดินทางมาอยู่ที่เดือนฉายรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีห้องพักหรูติดกับแม่น้ำแควโอ้โหที่นี่มีบริการห้องพักหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะครับทั้งแบบที่เป็นบนอาคารหรือใครอยากใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับก็เลือกที่เป็นแพริมน้ำได้เลยนะจ๊ะสำรองห้องพักได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่เพจของเดือนฉายรีสอร์ทนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ในรายการไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะวันนี้เราก็มีขนมตามคำขอจากคุณผู้ชมทางบ้านมาทำให้ชมกันนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นขอแนะนำโรงเรียนของเราก่อนนะคะโรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ถึงเก้าสองสอง ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็อยากจะแนะนำหลักสูตรที่ว่าได้รับความนิยมมากๆคือหลักสูตรเบเกอรี่มืออาชีพค่ะเรียนแล้วสามารถไปประกอบอาชีพและเปิดร้านได้ทันทีเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขนมปังกันนะคะใช้แป้งขนมปังที่มีโปรตีนสูงค่ะคือแป้งขนมปังตายานอวกาศ ครึ่งกิโลนะคะ ก็จะใช้นมข้นจืด น้ำ น้ำตาลทรายนะคะเกลือ สารเสริมคุณภาพ เค เอส ห้าศูนย์ห้าค่ะ ไข่ไก่ ยีสต์แบล็คกิมานนะคะแล้วก็เนยสดอลาวารี่ค่ะเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็จะตีด้วยที่ตีตะขอนะคะความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีความเร็วปานกลางก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแป้งจะร่อนจากขอบหม้อคุณผู้ชมคะแป้งของเราได้ที่แล้วนะคะจะมีลักษณะนุ่มเนียนนะคะ เราก็นำเอามาตัดแบ่งแล้วแต่เราจะตัดก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์จะตัดก้อนละเจ็ดสิบกรัมค่ะ หลังจากที่เราปั้นแป้งกลมแล้วนะคะเราก็พักไว้สักห้าหรือสิบนาทีก็ได้เพื่อให้แป้งคลายตัวเราก็นำแป้งนี้มาคลึงนะคะการคลึงนี้ก็จะคลึงจากจุดศูนย์กลางขึ้นบนนะคะศูนย์กลางลงล่างจากนั้นก็เอาไส้ค่ะที่เราคลุกไว้แล้วเนี่ยมาโรยนะคะก็ใส่ปริมาณพอสมควรนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนเหมือนแยมโรเนี่ยค่ะ แล้วก็ตบนะคะตบให้แบน ให้แคบไว้ค่ะ ก็หั่นเป็นสองครึ่ง อันนี้ก็เท่ากับชิ้นละสามสิบห้ากรัมที่เราก็จะมาแต่งหน้าให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราจะใช้นมข้นหวานในการแต่งนะคะแค่นมข้นหวานเฉยๆได้เลยค่ะหรือใครที่ชอบทานไอซิ่งก็สามารถใช้น้ำตาลไอซิ่งผสมนมแล้วก็ผสมน้ำได้ขนมปังของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็ สามารถบรรจุกล่องแล้วก็จำหน่ายได้เลยค่ะแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ขอมาวันนี้คงได้เห็นการทำขนมปัง coconut roll หรือขนมปังไส้มะพร้าวตามที่ขอมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใครที่สนใจก็รีบโทรเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า นะคะถ้าโทรมามือถือนี้ก็จะสะดวกได้รับได้ทุกเวลาเลยนะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะใครที่อยากจะได้สูตรอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะคะมาให้เราสาธิตสูตรไหนชอบสูตรไหนก็ลองโทรกันเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ เดือนฉายรีสอร์ท ห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง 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 หนึ่ง
วันนี้ผมเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกและทีมงานที่หน้าตาดีๆเหล่านี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ